สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผมมาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ครับเก้งน้อยได้เมนูซื่นเมนูส่วงครับพ่อแม่พี่น้อง ตำกุ้งสดนะครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกันกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า หิวข้าวแห้งครับ หากนมาแต่เฮ็ดงานครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินนำกันแซ่บๆโอ้ยพุ่นน่ะ อ่ะว่าหลายให้นั่นเก้งน้อยก็จัด อืม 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 ซื้อมาครับพี่น้องบ่ได้ตำเองเด้อมื้อนี้ อืม อืม สดใสครับ อืม อืม โอ้ซื่นส่วงครับ อืม อืม มันลาก็จะแก่แล้ว อืม จำนำนัว โคตรสุด อืม อืมบ่ได้กินโดนเติบ กุ้งสดครับ อืม อร่อย จ้ำคำเข้ายังไง อืม สุดยอดความแซ่บ อืม อืม โอ้ เฮ็ดเวียกเมื่อยๆกิน แนวเผ็ดๆโอ้ได้แฮงครับ ซื่นส่วง โอ้ย อืมกุ้งอ่ะ แซ่บค่ะกินกับมะระ อืม จำน้ำ อืม ได้กุ้งมาหลายแห้งครับผมโอ้ อืม ขมติ้ว <laughs> แซ่บ อืม หวานจ่วยๆบ่คาวเลยพี่น้อง อืม จังแม่นแซ่บ อืม โอ้ บีบมะนาวไปน้ำ อืม สดใสพี่น้องเลย เนี่ยมันแซ่บเนาะ อืม หอมมะนาว โอ้ยมีแฮงครับ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ อืม สดในเบิด นี่มันเหลือ อืม โอ้แซ่บครับ หวานจุ้ยๆเลย อืม โอ้ย ฟิน อ๋อพี่น้อง <laughs> เผ็ดแซ่บ นัว อร่อยครับผม กุ้งกับสดหวานพร้อม อะ เก้งน้อยจะได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม คลิปหน้าจะได้เมนูแซ่บๆเมนูใดกันรอติดตามรอรับชมครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับผม ทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผมก็ฝากมาเบิ่งเก้งน้อยหลายๆในเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ เก้งน้อยกะ สิหาเมนูแซ่บๆครับมาฝากพี่ตอนน้องเนาะครับผม นะบ่ว่าหลายเก้งน้อยลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ